สวัสดีค่ะ แพลวค่ะ
สวัสดีค่ะ นุ่นค่ะ
สวัสดีค่ะ ฮิวโก้ค่ะ
ค่ะ พวกเรานะคะ ทีมผู้พัฒนา boardgame Space Bar
โดยในเกมจะมีการ์ดวัตถุต่างๆ ในกาแล็กซีทางช้างเผือก เช่น ดวงอาทิตย์ ดาวเคราะห์ ในระบบสุริยะ เนบิวลา เป็นต้น ซึ่งในการ์ดจะบอกลักษณะเด่น พื้นผิว บรรยากาศของวัตถุต่างๆ ในกาแล็กซี เพื่อให้ผู้เล่นได้รับความรู้ ฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์ ไปพร้อมๆ กับการเล่นที่สนุกสนานผ่าน boardgame ค่ะ สำหรับกรอบเนื้อหาหลักก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับวัตถุในกาแล็กซีทางช้างเผือก ซึ่งหลายคนน่าจะคุ้นเคย โดยหลักๆ จะเน้นไปที่ระบบสุริยะที่เราอาศัยอยู่ จึงน่าจะเป็นเนื้อหาที่ทุกๆ คนสนใจ เกมที่เราออกแบบมาสามารถเล่นได้ในทุกระดับชั้น ในระดับมัธยมศึกษา โดยเนื้อหาอิงมาตรฐานการเรียนรู้ของกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
สำหรับแนวคิดในการออกแบบ boardgame Space Bar นะคะ มีองค์ประกอบหลักอยู่ 3 อย่างนะคะ ได้แก่ Themes Mechanics และ Components ค่ะ
ผู้เล่นแต่ละคนจะได้รับบทบาทเป็นนักสำรวจวัตถุต่างๆ ในกาแล็กซีทางช้างเผือก โดยจะต้องสะสมทรัพยากรเพื่อทำภารกิจ จนกลายเป็นสุดยอดนักสำรวจประจำกาแล็กซี boardgame Space Bar ประกอบด้วยการ์ดสำรวจ 21 ใบ การ์ดทรัพยากร 62 ใบ และการ์ดพิเศษ 8 ใบ กลไกของ boardgame คือการจัดการทรัพยากร เก็บรวบรวม จัดสรร และใช้ทรัพยากรต่างๆ เพื่อบรรลุเป้าหมายของเกม ผู้เล่นต้องใช้ทักษะการวางแผน และการตัดสินใจอย่างรอบคอบ เพื่อใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด boardgame Space Bar เป็น boardgame ประเภท Family Game ใช้เวลาในการเล่น 30-45 นาที ผู้เล่น 2-5 คน เหมาะสำหรับผู้เล่นอายุ 10 ปีขึ้นไป ซึ่ง boardgame นี้ออกแบบมาเพื่อให้เหมาะสมกับผู้เล่นทุกระดับ ตั้งแต่ผู้ที่ไม่มีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับอวกาศและดาราศาสตร์เลยจนถึงผู้ที่มีความรู้ในระดับสูง โดยเนื้อหาจะเกี่ยวข้องกับโลก ดาราศาสตร์ และอวกาศ การเตรียมเกม 1. สับการ์ดสำรวจแจกให้ผู้เล่นคนละ 1 ใบ 2. สับการ์ดทรัพยากรแจกให้ผู้เล่นคนละ 3 ใบ 3. สับการ์ดทรัพยากรที่เหลือวางไว้เป็นกองกลาง 1 กอง โดยหงายการ์ดทรัพยากรไว้ 5 ใบ ที่อยู่ด้านบนสุดไว้สำหรับกองกลาง 4. ใช้วิธีสุ่มหาผู้เล่นคนแรก เริ่มเกมโดยให้ผู้เล่นคนแรกเริ่มเล่นก่อนและเล่นวนไปทางขวา แต่ละ turn ผู้เล่นสามารถเลือกทำได้ 2 action จาก 5 action ดังนี้ 1. หยิบการ์ดทรัพยากรจากกองกลาง หยิบได้ครั้งละ 1 ใบ หากหยิบ 2 ใบ นับเป็น 2 action 2. แลกกับผู้เล่นคนอื่นตามตกลง 3. เคลียร์กองการ์ดทั้งหมด แล้วเปิดชุดใหม่ การ์ดที่เคลียร์ออกให้เอาไปไว้ที่กองทิ้ง 4. ใช้การ์ดพิเศษ 5. แลกการ์ดสำรวจกับกองกลาง การ์ดที่แลกให้นำไปไว้ล่างสุดของกองการ์ดสำรวจ หากผู้เล่นสามารถสะสมการ์ดทรัพยากรได้ครบตามที่ต้องการ สามารถแลกคะแนนคว่ำไว้ด้านหน้าของตนเอง และจั่วการ์ดสำรวจใบใหม่ ผู้เล่นจะเล่นวนไปเรื่อยๆ จนกว่ากองการ์ดสำรวจจะหมด และเมื่อมีผู้เล่นคนใดคนหนึ่งที่สามารถสะสมทรัพยากรตามการ์ดสำรวจบนมือได้ครบ เกมจะจบทันที ผู้เล่นคนใดที่มีคะแนนมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะ
หลังจากที่เล่น boardgame Space Bar แล้ว ผู้เล่นจะได้รับความรู้เกี่ยวกับลักษณะที่แตกต่างกันของวัตถุต่างๆ ที่อยู่ในกาแล็กซีทางช้างเผือก อีกทั้งยังเกิดทักษะการคิดเชื่อมโยง ทักษะการสังเกต สิ่งที่ได้เรียนรู้และทักษะเหล่านี้ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอน วิชาโลก ดาราศาสตร์ และอวกาศอีกด้วยค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของบอร์ดเกม Space Bar ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ